อีกอันนึงละกันนะครับ เกี่ยวกับออฟฟิศเป็นข้อสุดท้ายแล้ว เป็น checklist ข้อที่ เก้า ผมเพิ่งเพิ่มเข้ามาสดๆร้อนๆ เพราะว่าเพิ่งมีเหตุการณ์แผ่นดินไหวเมื่อต้นเดือนนะครับ นั่นก็คือรอยแตกร้าวนะครับ โดยเฉพาะปีนี้มีอยู่ สอง จุดที่อยากให้เช็คเป็นพิเศษนะครับ จุดแรกคือถ้ามีรอยแตกร้าวนะครับ อยู่ในทิศตะวันออกเฉียงเหนือ อันนี้ให้ระวัง ถ้าข้ามไปจนถึงทิศตะวันออกด้วยนะครับ โดนไปที่ เก้าสิบ องศาประมาณนี้นะ มักจะมีประเด็น กับจุดที่สองแล้วกันที่ต้องระวังก็คือจุดที่อยู่องศาที่ สามร้อยสามสิบ องศานะครับ จะเป็นประมาณตะวันตกเฉียงเหนือไปทางเหนือและอย่าให้มีรอยแตกร้าวนะครับ ไม่ค่อยดี ถ้าคุณมีรอยแตกร้าว สอง จุดนี้นะครับ ธุรกิจปีนี้จะติดขัดบ่อยๆ มีอุปสรรค มีปัญหา เรื่องของการที่เรียกว่าทำอะไรแล้วไม่ขึ้น อ่า หรือทำแล้วติด นึกออกป่ะ จะไปอยู่แล้วไม่ไป ไปไม่ได้ ติดอยู่นั่นแหละนะครับ ประมาณนี้ กับอีกอันนึงที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้ก็คือ มันอาจจะเป็นพื้นดวงเรากรรมเก่าเราก็ได้ ถ้าเราจะพูดถึงในเรื่องลี้ลับเล็กน้อยแล้วกัน เรื่องดวงแล้วกัน มีที่ให้ร้าวต้องเยอะไม่ร้าว มันมาร้าว สามร้อยสามสิบ องศา เป๊ะๆเลยค่ะอาจารย์อะไรอย่างเงี้ย มันแปลว่าเรามีกรรมอยู่ระยะระดับหนึ่ง แก้ได้แก้วิธีแก้ที่ดีที่สุดก็คือเราถ้ามันร้าวเล็กเนี่ยเราก็รีบอุดแนวใช่ไหม ถ้าร้าวใหญ่ก็ต้องซ่อมรีบซ่อมนะครับ หรือถ้าทำไม่ได้หาอะไรบังได้บังก่อน เอากรอบรูปมาขวางมาติดมาแก้มาเสริมไว้ก่อนดีกว่าไม่ทำนะ